อ่าพี่จุกใจดีปั้นตัวเองให้ปังและยั่งยืนบนออนไลน์นะคะ หลังจากที่ตอบไปแล้วนะคะว่าออนไลน์คืออะไรนะคะ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามว่า ถ้าเกิดว่าเราทำออนไลน์แล้วเราเราไม่เรียนรู้หรือว่าเราไม่มีตังค์เนี่ยเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในออนไลน์ได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ ไม่ได้ฟันธงไม่ได้ตอบแบบแบบชัดเจนว่าได้หรือไม่ได้นะคะ อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ การทำออนไลน์นะคะ คือการทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องมี mindset ว่าการทำออนไลน์คือการทำธุรกิจนะคะคำว่าธุรกิจมันต้องมีอะไรบ้างนะคะคำว่าธุรกิจหนึ่งถ้าธุรกิจที่อยู่ที่เราทำกัน เป็นหลักๆเลยก็คือ อ่าหนึ่งมีหน้าร้านนะคะมีค่าเช่า มีพนักงานนะคะมีการบริหารจัดการมีขนส่งมีวัสดุอุปกรณ์ มีค่าน้ำค่าไฟมีค่าใช้จ่ายจิปาถะมีเงินลงทุนก้อนหนึ่ง มีการ กู้ยืมใช่ไหมคะอันนี้คือธุรกิจทำไมทำไมเราให้ความสำคัญของธุรกิจที่ที่เราเห็นแบบหน้าร้านล่ะนะคะอันเนี้ยเพราะว่ามันมันมองเห็นมันจับต้องได้แต่พอในธุรกิจออนไลน์คนจะ รู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้มันมองไม่เห็นไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปมันจะได้ผลไหมมันจะรู้เรื่องไหมแต่การลงทุนในออนไลน์มันจะมีอยู่ ประมาณสี่อย่างอะนะคะคือลงทุนในเรื่องของ ในเรื่องของความรู้นะคะคือคุณต้องลงทุนเรื่องของความรู้เพราะว่า แน่นอนคุณเข้ามาคุณไม่มีความรู้อะไรหรอกนะคะความรู้เนี่ยมันจะมีทั้งความรู้ที่ที่เป็นฟรีคุณสามารถที่จะไปหาดูจากที่ไหนก็ได้จ่ายตังก็ได้ความรู้แบบคอร์สคอร์สไม่แพงสัมมนาไม่แพงหรือว่าถ้าอยากได้ทางลัดก็ private coaching หรือเจอตัวหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณต้องลงทุน แน่นอนนะคะแต่จะลงทุนแบบน้อยๆก่อนฟรีก่อนเริ่มจากมือถือเครื่องเดียวสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะอันนี้ และอันอันต่อมาที่คุณต้องลงทุนนะคะก็คือ คุณต้องลงทุนในเรื่องของเวลาธุรกิจของคุณกว่าที่คุณจะสร้างมันขึ้นมาคุณต้องใช้เวลา นะคะเหมือนเหมือนเราเรียนจบเรามีเงินเดือนหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยเราเรียนกี่ปีคะประถมมัธยมมหาลัยหลายปีแล้วเรารับเงินสามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะคะออนไลน์ก็เช่นกันเราเราก็ต้องลงทุนในเรื่องของเวลาเวลาอะไรเวลาก็เอาไปเรียนรู้ค่ะเวลาเอาไปเรียนรู้สำหรับหลายๆคนที่อาจจะเอ้ยทำงานประจำไปด้วยหรือว่า ไม่ได้ทำงานประจำคุณต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะมาเรียนรู้ในการทำออนไลน์นะคะไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆค่อยๆสะสมสะสม เพราะว่าการทำออนไลน์มันต้อง อ่ามันเหมือนปลูกต้นไม้ใหญ่ต้องต้องใช้เวลาในการเติบโตนะคะลงทุนในเรื่องของเงิน แน่นอนนะคะมันก็ต้องมีในเมื่อมันเป็นธุรกิจมันก็ต้องใช้เงินแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของคุณนะคุณจะเอาแค่ไหนคุณ คุณลงทุนได้แค่ไหนนะคะ และอันที่สี่สิ่งที่คุณต้องลงทุนก็คือลงทุนในเรื่องของสุขภาพ อย่างน้อยคุณคุณอดหลับอดนอนได้ไหมอ่าคุณเอาเวลาที่คนอื่นเขานอนอยู่มามาไลฟ์สดมาแบ่งปันได้ไหมเอาเวลาที่คนอื่นเขานอนอยู่เขาเขาไถฟีดอยู่เขาเล่น TikTok อยู่มามาทำคลิปได้ไหมมาหาความรู้เพิ่มเติมได้ไหมอันนี้คือต้องลงทุน มันต้องดูแลสุขภาพด้วยมันก็ต้องต้องทำควบคู่กันไปนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าทำออนไลน์แล้ว ไม่เรียนรู้ได้ไหมมีเงินน้อยประสบความสำเร็จไม่ได้ไหม อันนี้ก็ ลองลองไปพินิจพิจารณาดูนะคะว่าจะลงทุนมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะคะวันนี้ก็มาให้มาให้ไอเดียมาให้คำตอบมาให้แนวทางประมาณนี้ว่าคุณต้องมี mindset ว่าการทำออนไลน์ก็คือการทำธุรกิจอย่างหนึ่งธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจหน้าร้านทำยังไงธุรกิจออนไลน์ก็ทำคล้ายๆกันทำแบบนั้นนะคะอาอยากได้ความรู้และก็ประสบการณ์การทำออนไลน์นะคะแบบให้คุณเติบโตแบบยั่งยืนนะคะกดติดตามเพจพี่จุกใจดีปั้นตัวเองให้ปังและยั่งยืนบนออนไลน์สวัสดีค่ะ